สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้านี้อยู่หนองบัวแล้วนะ อยู่หนองบัวแล้ว คลิปนี้เราอยู่ที่หนองบัวลำภูนะ อำเภอนากลางนะครับอำเภอนากลาง บ้านโนนใหม่ใช่ไหม บ้านโนนใหม่นะ นี่พอดีเจ้าของรถนี่เฮียอยู่นี่นะ ก็เป็น ลานอ้อยอย่างนี้นะ ก็บ้านโนนใหม่นะฮะ ก็พอดีถึงแล้วงานที่นครพนม หยุดไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวทำพร้อมอุบลอีกคันหนึ่งเลยเดือนหน้า นะครับ ก็เลยได้มานี่เลย มาหนองบัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมมานอนที่ น่าจะนอนทางนอนเมื่อคืนนอนเขตอุดรมั้งน่าจะขึ้นทางอุดรก่อน มันเป็นเขตที่อุดรนั้นแล้วก็มาบ้านลูกค้าประมาณ50 กิโล นะจากที่ผมพักเมื่อคืนนะ ก็ถึงแล้ว <coughs> ที่รถเป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทค นะ ฮีโน่สิงห์ไฮเทครถเป็นคันแบบนี้เลย เป็นคันแบบนี้เลยนะ รถขับได้ปกตินะรถขับได้ปกติ แต่อยากจะเปลี่ยนเป็นซีรีส์700นะครับ เปลี่ยนเป็นซีรีส์700รถคันนี้เป็นสิงห์ไฮเทคเป็นเครื่องM14 M14 นะ ตัวนี้ M14 เป็น5เกียร์ slow นะ ตัวนี้นะ เป็นรถห้างบ้านเรานี่แหละเป็นรถห้างบ้านเราแล้วมีเกียร์ slow ก็จะมีเกียร์ slow อยู่ตรงนี้ นี่อันนี้เป็นเห็นไหม เห็นหรือเปล่านี่มีเกียร์ slow อยู่ลูกหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ slow ไว้แล้วก็ เอาไว้เข้าลงเข้าไล่อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ใส่เป็นเกียร์ธรรมดาของซีรีส์700นะ เดี๋ยวผมพาเดินดู รถเป็นคันก็จะรื้อแล้วรื้อได้เลย รื้อได้เลยนะ รื้อได้เลยบอกทีมงานแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วนะผมก็จะ กลับเข้ากรุงเทพแต่ก่อนเข้ากรุงเทพผมจากนี่ผมจะตีรถไปแถว สุรินทร์นะบุรีรัมย์นะ จะไป บ้านนายกก็นัดกับแกไปแล้วแล้วก็จะเข้าไปหาพี่วุฒิด้วยพี่วุฒิดูก็รอแป๊บหนึ่งนะพี่วุฒิ งานแต่งผมไปไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะเข้าเอาซองมาให้ถึงที่เลยนะฮะ ที่บ้านพี่เลย นะครับ ก็เสร็จงานนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่วุฒิก่อน เข้าไปหาพี่วุฒินะ ก็เดี๋ยวพากลับกล้องดูเลย นี่นะครับ เกียร์ก็มาเป็น7 speed อย่างนี้นะมี retarder นะตัวนี้เกียร์ retarder คือตัวนี้นะเป็นตัวช่วยเบรกนะ ตัวนี้เขาจะช่วยเบรก ทำงานมีช็อคเบรกถ้าไม่อยู่ก็เปิด retarder อีกทีหนึ่งก็จะอยู่ดีนะ ถังลมก็นี่นะเป็นซีรีส์700มาแบบนี้ คันหน้านี่ก็ของซีรีส์นะหลายคนก็ถามว่าต้องเปลี่ยนไหมคันหน้าเปลี่ยนนะครับ คันนี้ก็งานต้องมีถังคัสซีด้วยคัสซีความกว้างอยู่แค่87นะ ใส่ซีรีส์700ต้องกว้างอยู่95ผมก็ต้องถังคัสซี นี่นะซื้อของมาต้องได้อะไรบ้างนะ คันหน้าต้องเปลี่ยนแน่นอน เพลากลางต้องได้มาแบบนี้นะต้องได้มาแบบนี้ นี่นะ แล้วก็ถังลมเกียร์ต้องได้แน่นอน อันนี้ถังน้ำมันลูกค้าก็น่าจะต้องเปลี่ยนละ เอาเป็นมีเนียม300 ลิตรนะ ให้ลูกนี้มีถังลมมาอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหัวกัน นี่นะหัวซีรีส์700อันนี้ลูกค้าไปดูมาเองนะผมไม่ได้ดูให้นะลูกค้าไปดูมา นี่นะ สวยอยู่นะคัสซีสวยกิฟอยู่เลย ใช้ได้เลยแหละไปดูก็เน้นมาแบบนี้หน่อย นี่เห็นไหม สวยเลยคัสซีเนี่ยบอกว่าไม่มีที่ติเลย สวยกิฟเลย แล้วก็แหนบเน้นให้เป็นแหนบยาว2แผ่นแหนบยาวแหนบหนา จะรับน้ำหนักได้ดีกว่าแหนบสั้น3แผ่นนะ อันนี้เป็นความรู้ให้ลูกค้าเผื่อไปดูกันมาเองนะครับ วันนี้ก็สวยเลยอุปกรณ์ควบคู่ นะสวยหมด ทุกอย่างนะ เครื่องเป็นE13C Euro 5นะ EGR เหลี่ยม EGR เหลี่ยมนะ ก็มาสวยๆแบบนี้เลยสีขาวนะ ที่หนองบัวลำภูงานวันนี้วันแรก วันพฤหัสนะ วันพฤหัสที่23นะเดือนมกราคม นะฮะ ก็เมื่อวานนี้มาจากอุบลนะมาจากอุบล มาถึงนครพนมก็ประมาณ ระยะทาง250-60 โลนะ แล้วจากหนองบัวจากนครพนมนะฮะมาถึง หนองบัวลำพูนี้ก็อีก240กว่าโล เมื่อวานผมขี่รถ500กว่าโลนะ500กว่าโล ถึงนี้มืดพอดีเลย นี่นะ ลูกค้าก็ไปดูมานะครับ ก็ดูมาให้ครบก็แล้วกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้นะจะประมาณนี้ ด้านหน้าสวยอยู่นะมีชายล่างด้วย กันชนมีชายล่างมีอะไรอย่างงี้นะต้องมาครบๆหน่อยนะฮะ อันนี้สวยใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเริ่มทำวันนี้วันแรกนะวันนี้วันแรกก็คันนี้ตั้งเป้าไว้6 วัน เดี๋ยวดูว่า6 วันจะเสร็จไหม6 วันจะเสร็จหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับมารอลุ้นกัน ว่า6 วันนี้ผมจะทำเสร็จไหมนะ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันเลยวันนี้วันแรกเลยถึงที่สดๆร้อนๆที่หนองบัว นะครับวันพฤหัสนะ วันนี้นะหลายคนก็ดูคลิปที่นครพนมเห็นเมื่อวานทำคลิปอยู่นครพนมก็ใช่ที่นครพนมผมทำคลิปบอกไปแล้วว่ายังทำไม่ได้นะต้องมาหนองบัวก็เลยมาหนองบัวเลย นะครับก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม